เยี่ยมเลย
Triple kill.
อะไรวะไอ้เหี้ยมึงเล่นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
โทษเพื่อน
เยี่ยมเลย
โทษเพื่อนแต่ว่าสุ่ม
หัวเราะสมเพชตัวเองเหรอ
คนเก่ง damage 900เงียบสมเพชตัวเองเหรอ คนเก่งแต่กลัวดาวตก
ก่อนที่จะเข้าคลิปนะครับคุณผู้ชมก็ขอมารีวิวไอเทมก่อนที่จะเข้าเซิร์ฟไทยนะฮะหรือว่าไอเทมในอนาคตที่จะเข้าเซิร์ฟไทยนะผมว่ามันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยไอเทมชิ้นแรกครับที่จะเข้าเซิร์ฟไทยเร็วๆนี้ฮะก็จะเป็น skin ปืน AC 80 Golden นะครับผมอันนี้ถ้าอ่านไม่ผิดนะ damage +1ความเร็ว reload -1แล้วก็ magazine +1นะฮะใครที่เป็นสายเคาะเอาเจ็บๆเนี่ยก็แนะนำเลยครับผม skin ปืนตัวนี้ฮะ damage +1แล้วก็เพิ่ม magazine กระสุนด้วยนะครับคุณผู้ชมไอเทมต่อมาครับก็จะเป็นแพ็คเฮดบาวดีเซิร์ตนะครับคือชุดตัวนี้ครับผมก็จะเป็นถอดเสื้อใส่ผ้าคลุมนะย้ำนะว่าใส่ผ้าคลุมนะครับผมผ้าคลุมเนี่ยก็จะเป็นแบบสีดำลายสีทองนะฮะส่วนกางเกงเนี่ยก็จะเป็นขาวลายดำไม่งั้นก็ดำลายขาวนะผมอะไรสักอย่างนึงนี่แหละก็จะเข้าเซิร์ฟไทยเร็วๆนี้นะครับผมไอเทมต่อมาครับก็จะเป็นแพ็คฮิปฮอปกาเซ่นะครับนี่กาเซ่เกซอกอเซ่นะฮะผมเฮ้ยบอกเลยว่าชุดนี้สวยเหมาะสำหรับสายไฮไลท์นะผมไม่ใช่สายไฮไลท์ธรรมดานะไฮไลท์แบบติดตุ๊กตาด้วย นี่เป็นไงเป็นสายไฮไลท์ที่แบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้นะฮะไอเทมต่อมาครับผมก็จะเป็นกระทะฮิปฮอป fake มาด้วยกันเลยกับชุดเมื่อกี้นะครับด้านหน้ากระทะเนี่ยก็จะเป็นหน้าโมโหนะครับผมส่วนด้านหลังกระทะเนี่ยก็จะเป็นหน้ายิ้มนี่ก็จะแตกต่างกันประมาณนี้ครับ มาไอเทมต่อมาก็จะเป็นท่าทางตัวนี้ครับผม นี่ท่านี้เลยคืออันนี้เนี่ยผมรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่เข้าผมจึงต้องมารีวิวอีกรอบนะฮะกับท่าทางตัวนี้นะครับผมก็จะเข้าในเซิร์ฟไทยเร็วๆนี้นะครับมาครับสุดท้ายแล้วฮะก็คือแพ็คพิงวิงครับนี่ สีชมพูทรงผมโคตรเท่ กับหมายเลข 88 ซึ่งชุดนี้ครับก็มาขายเป็นในกิจกรรมแฟชั่นหน้าร้อนแต่เธออะน่ารักนะครับหน้าตาของกิจกรรมนี้ครับผมก็จะเป็นวงล้อมหัศจรรย์นะฮะใครที่อยากได้เนี่ยก็มาสุ่มได้ที่กิจกรรมหน้านี้ได้เลยครับผมซึ่งกิจกรรมนี้ครับก็หมดเขตวันที่ 18 มกราคมนี้เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยอยากได้ไอเทมชิ้นไหนก็เก็บตังค์ไว้รอได้เลยนะครับผมเพราะว่าไอเทมพวกนี้เนี่ยจะเข้าในเร็วๆนี้นะครับบางตัวเนี่ยก็อาจจะเข้าแล้วบางตัวก็อาจจะยังไม่เข้านะผมโอเคก็จะประมาณนี้นะครับ ผมอธิบายก่อนนะครับว่าในตี้ผมตอนนี้เนี่ยมีแค่3คนนะผมเชิญใครก็ไม่เข้าหาเพื่อนเท่าไหร่ก็ไม่เข้านะผมเชิญกี่รอบกี่รอบก็ไม่มีใครเข้าตี้นะเชิญแล้วเชิญอีกรอแล้วรออีกพูดง่ายเลยคือขาดอยู่แค่คนเดียวจะมาเล่น 4v4 นะครับผมแม่ ก็เลยตัดสินใจที่จะสุ่มนะครับผมก็มาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับคุณผู้ชม ตอนแรกเนี่ยเพื่อนยังไม่เปิดไมค์นะครับผมก็เล่นตามปกติเลยนะฮะ
อันนี้เพื่อนคนไหนวะพี่ใช่เราเคยเจอไหมไม่เคย
เราสุ่ม
ไม่เคยเจอไหมเนี่ย
พี่ไม่เคย
ทางซ้ายหนึ่งตัว ซ้ายมีที่ผมเพื่อน
บอยย่อมตายนะ
สองตัวเลย
มันต้องขึ้นไปหลอกอ้วนมันต้องขึ้นไปหลอกนั่นแหละ ลงเรือเพื่อนรถ ตัวเดียว
ที่ผมเลยพี่สองตัว
เยี่ยมเลย
มันต้องขึ้นไปแล้ว
First blood.
ระเบิดผมเสียไปสองลูกแล้วนะ
น่ะเห็นไหม
ผมออกวงเถอะ
บอกแล้ว
Double kill.
แต่มี USP ยังพอว่าอยู่เว้ย
พอถึงเกมที่2ฮะก็ตามปกติเหมือนเดิมครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เยี่ยมเลย
ระเบิดเหรอ
พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้
ผมว่าเพื่อนกดบ่อยแบบเนี้ยผมว่าเพื่อนเริ่มที่จะหัวร้อนแล้วนะครับคุณผู้ชมอ่ะมาชมกันต่อครับ
First blood.
ว
หลังเพื่อนเรา
บ่ตาย ไม่ตาย
Double kill.
เราทำอะไรไม่ได้เลยพี่
เกมนี้แหละฮะคุณผู้ชมผมคิดว่าเพื่อนของเราเนี่ยน่าจะเริ่มที่จะหัวร้อนแล้วนะครับผมเดี๋ยวสักหน่อยก็คงเปิดไมค์นะฮะอ่ะมาชมกันครับ
นี่แหละพี่มีปืนละ
เกมนี้เนี่ย
อดทนไว้
มันไม่ใช่ด่านโล่งอะพี่ผมปาระเบิดไม่ได้อะมันไงไม่รู้อ่ะ
สวย
มันไม่อยู่ฝั่งเสียเปรียบ
อดทนไว้
เพื่อนไปชาร์จเลยเดี๋ยวผมปาระเบิดให้
First blood.
ขวามีตัวหนึ่งพี่
Double kill.
ไม่ห่วงเลยพี่
อ๋อ มีลูกซองนะมันอะ
เยี่ยมเลย
Triple kill.
อะไรวะไอ้เหี้ยมึงเล่นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
ว้าว
<laughs> โทษเพื่อน
เยี่ยมเลย
โทษเพื่อนแต่ว่าสุ่ม
หัวเราะสมเพชตัวเองเหรอ
ครับครับครับ
<laughs> โอ้ย ระวังนะพี่
First blood.
หลังเข้าครับ
ดาวเลยพี่ ข้างบนจะดาวพี่นก ตรงไหนอะ
ไอ้วอเมียน
ดาว ปิดให้แล้วพี่ปิดให้แล้ว อืม
Double kill.
นั่นเขียวตัวนึง พี่นนท์ออกมาเล่นตรงนี้ได้ไหมพี่ผมปาระเบิดเลย ให้พี่ตรงนั้นแหละ ขวาตัวหนึ่ง
ก็แนวนี้
เต็มเลยพี่ไอ
First.
เจ็บพี่ไอเจ็บ ดาวดาวดาว ปล่อยคนเก่งเขาเล่นไปพี่เก็บของไปเถอะเนาะ
Double kill.
อืมคนเก่ง
แล้วต่อจากนี้เนี่ยน้องผมเริ่มที่จะพูดคืนแล้วนะครับคุณผู้ชม
วิ่งมาก็ได้พี่ไม่เป็นไร
Triple kill.
พี่โน้ตเอาปืนอะไรพี่ ขอมาเลยพี่ขอมาเลย
Need equipment. Thanks.
คนเก่ง damage 900เงียบสมเพศตัวเองเหรอ งอแงเป็นเด็กเลย เขาด่าผม ผมเป็น ดาว
First blood.
ดาวพี่ดาวดาวดาว เล่นเลยพี่
Double kill.
ทำไมกลัวแพ้อ่ะวิ่งมา อยู่เฉยๆก็ได้นะ กินดาวพี่นนท์เอาปืนผมก็ได้นะซองยาวนะผมเล่นวิกเตอร์ซองยาวนี่นะพี่ผมเล่นวิกเตอร์ คนเก่งแต่กลัวดาวตก ส้นตีนจริงๆเลย เปิดไมค์ดิ พี่นนท์ผมปาระเบิดให้ ปาไปแล้วพี่
First blood.
อ้าวพี่นนท์กินนมแล้วเหรอชิดหน้าบ้านตัวหนึ่งนะคนเก่ง ดาวนะคนเก่งพี่นนท์หน้าบ้านผมพี่เชื่อผมหน่อย โอ้ย สู้ๆพี่ <sighs> คนเก่งเกาะดาว เบื่อไอ้เหี้ย
Double kill. Triple kill.
<laughs> เขาด่าว่าโอ้ยผมจะรอดยังไงก็ผมไม่มีไอ้วอลผมวิ่งไปอะผมวิ่งไปไม่คุณด่าผมอะถ้ามันวิ่งเป็นมันก็ตายผมอะ ก็ผมบอกแล้วให้มันอยู่นิ่งๆไป <laughs> สภาพไอ้เหี้ย ดูผมใส่มันอย่างเดียวเลย ผมแบบชิวๆอะ
เขาน่าจะสี่ดาวคนเดียว
น่าจะอะไรพี่ ผมเล่นกับแกนผมเล่นกับอะไรถ้าไม่เจอไฟชิปผมก็ไม่พอ